ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้ว เพิ่งกลับจากทำงานครับ ไปทำงานที่บ้านเขาสูงเพิ่งกลับมา ที่ทำงานก็มันเป็นบ้านไปทำบ้านครับ มันก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมันเป็นบ้านของคนอื่น เข้ามาดูน้องแพะครับ เมื่อวานแม่บ้านได้อาบน้ำให้ น้องแพะ อาบน้ำทาแป้งกันพวก เห็บพวกไรให้ครับเมื่อวาน เมื่อวานผมก็ไม่ได้อยู่ผมไปทำงาน แม่บ้านจัดการคนเดียวเลยครับ นี่ก็ฝนตั้งเขามาแล้วครับ ไม่รู้จะตกไหม แต่ก็ลงเม็ดปล่อยๆแล้วครับ มาดู ก็รอแม่น้องชมพู่ว่างอยู่ครับ จะได้ไปสั่งไม้ครับ จะได้ทำประตู ตอนนี้มันยังไม่มีประตู ก็ ยังไม่ได้ปล่อยลงเล่นครับ ประตูยังไม่มีเลย เมื่อวานก็จับอาบน้ำหมดแล้ว แม่บ้านจับอาบน้ำหมดแล้ว นี่เลย มานี่เร็วเร็วเร็ว ละ เห็นไหมครับ คอย คอย มาอยู่นี่ได้กี่วันแล้ว สองสามวันแล้ว ถ้ามีไม้เราก็จะทำประตูก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่มีไม้อยู่ก็เลยไม่ได้ทำประตูไว้ เด็กๆก็ยังมาอยู่นี่ก็ยังไม่ได้ลงเล่นเลยครับ ยังอยู่ในคอกอยู่เลย เกี่ยวหญ้าให้ครับ แม่บ้านเกี่ยวหญ้าให้ นี่ล็อกโค ล็อกโค กินเปื้อนจังเราเนี่ยฮะกินเปื้อนจังเราเนี่ย ไปครับเข้าไปดูแพะกัน สองวันแล้วครับไม่ได้เข้ามาดู ไปทำงานเมื่อคืนก็ เมื่อวานก็กลับก็เหนื่อยครับเลยไม่ได้เข้า มาดูแพะ นี่เจ้าขอเลาะ เป็นอะไรเป็นอะไร ตั้งแต่จะได้ฉีดยาผิวหนังให้ครับเป็นโรคผิวหนัง เจ้านี่เป็นโรคผิวหนังครับ ไหนดูเขานะ เจ้าคลอนี่ตอน ซื้อมาใหม่ๆมันก็เชื่องนะครับ มันจะชอบขี้อ้อน น้องเบลล่ากับลักกี้ อยู่ด้วยกัน โตเป็นสาวแล้วค่อยแยก ลักกี้เป็นสาวแล้วค่อยแยกออก ชอบให้เกาคาง ชอบให้เกาคาง เจ้าแคน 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 เจ้าแคนน้อย ไม่รู้วันนี้อาบน้ำให้แล้วหรือยังนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเมื่อวาน ชมพูอาบน้ำหมด ก็เลยอาบยังไม่หมด วันนี้ยังไม่รู้เลยว่าแม่บ้านอาบน้ำให้หมดแล้วหรือยัง ถ้าอาบน้ำก็ต้องใช้เชือกแล้วครับ มัด มัดใส่กรงไว้ มัดใส่พวกนี้แหละ พวกกรงคอกนี่แหละไว้ครับ แล้วก็อาบให้ อาบบนคอกเลยครับ แต่แพะที่ คอกของผมจะจับครับ จับได้ครับ มันเคยอาบน้ำบ่อย คอกนู้นมันอาบน้ำบ่อยครับ มันก็ ไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ เมื่อวานทำงานอากาศมันร้อนครับ มันเหนื่อยก็เลยไม่ได้เข้ามา ดูแพะ ไม่ได้เข้าสวนนะครับเมื่อคืน น้ำจืด น้ำจืด น้ำจืดเอ้ย ใบหยกน่าจะท้องแก่แล้วครับ ต้องคอยระวังนะ ต้องคอยดูตลอดครับ นี่ครับใบหยก นี่ครับ โอ้ยแมงวันเยอะ แมลงวันเยอะจัง อาบน้ำอย่างเรานะ ดูก่อน ไหนจะคลอดเนี่ย ไหนจะคลอดเนี่ย น้ำเจ็ด เจ็บจะดื้อนี่ หืม ดื้อนะเราเนี่ยดื้อนะเราเนี่ย กิ่งทอง ทองเป็นอะไรไม่มีขนม มันไม่มีขนมมันไม่มีขนม นะครับลงก่อน ลงก่อนลงก่อน ทำแล้วไม่ต้องลงมา ทำแล้วไม่ต้องลงมา ปิดยังไงในปิดมือเดียวในปิดยาก นะครับไปเตรียมอุปกรณ์มาจุดไฟกันแล้วแมลงเยอะครับ จุดไฟให้แพะให้ควายด้วย แมลงเยอะควายก็ยังไม่ได้เข้าคอกครับ ตอนนี้เพิ่งจะห้าโมงกว่า ครับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ครับไปเตรียม ไฟมาสุมให้ พวกน้องแพะก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ